สวัสดีครับ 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 เช้าวันที่สามสิบนะครับ สมาชิกชาวนิเคอิเช้าทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ vip tammada นะครับ ใครหาไม่เจอก็พิมพ์คำว่า vip tammada ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางที่ดีก็คือกดติดตามไว้เลยครับ มันก็จะได้ค้นหาง่ายๆขึ้นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่านะครับ ที่ติดตามกดติดตามแล้วก็ติดตามตลอดมา สมาชิกใหม่เข้ามาก็ อืม ช่องนี้ก็จะมีหลายรสชาตินะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นชมทุ่งชมสวนเกษตรกร วันธรรมดาก็จะเป็น อ่า ลงทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับนิเคอิเช้าวันนี้ก็มาว่ากันเลยนะ อ่า เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเก้านิเคอิบ่ายมันออกนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะครับ อ่า รู้สึกว่าไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลงใน YouTube แต่ก็ลงในกลุ่มไลน์ อ่า กลุ่มไลน์ก็คือได้สองเจ็ด อ่า สองเจ็ดนี่แหละ รู้สึกว่าผ่านอยู่ อ่า ผ่านอยู่ อ่า ในกลุ่มไลน์นะครับ ไม่ได้ลงใน YouTube อ่า ประมาณนี้ สำหรับเช้าวันนี้ก็จะคำนวณลง YouTube อยู่นะครับ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะ เริ่มต้นคำนวณเลยนะ ใช้สูตรเดิมก่อนนะครับ มันมีหลายสูตรหลายวิธีอยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็วิธีการนี้มันเดินดีอยู่ก็คำนวณไปเรื่อยๆก่อน อ่า เราเริ่มต้นจากหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งนี่นะ กับสอง แล้วก็มาเจ็ด อืม เจ็ด เจ็ด เลขมันก็จะมาเดินอยู่ในนี้แหละ อืม ในนี้ อืม กับในนี้ อืม ในนี้นะครับ เลือกสองทางนี้ได้ มันมาหมดนั่นแหละ สองทางนี้ อ่า ก็ขอเลือกแปดเก้าศูนย์นะ อืม แปดเก้าศูนย์ รองก็คือแปด กันก็คือแปดนะ ใครชอบแปดก็จัดแปดไปก็ได้ อ่า แปดเก้าศูนย์ อ่า เรามาตั้งฐานตรงนี้ แปดเก้าศูนย์ หาเลขเจาะคราวนี้ <coughs> หาเลขเจาะ มันจะเจาะคู่กับอะไรเก้ากับศูนย์เนี่ย เก้ากับศูนย์ เจาะก็คือห้านับไปสอง สาม สองหนึ่งนับมานะครับอืม คราวนี้ เราก็มาเลือกคราวนี้ เด่นเก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์เด่น รองก็คือแปดเรามาจัดเลยคราวนี้ ชุดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เห็นไหม เก้าสาม เก้าห้าเก้าหก เก้า อันนี้เจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะเขียนผิด เจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดอ่าโอเค อืมอ่าคราวนี้เรามาลุ้นกันว่าเก้ากับศูนย์อะไรจะมาคราวนี้อืม เก้ากับศูนย์อะไรจะมา เก้ากับศูนย์อะไรจะมา ขอเลือกเก้านะครับ เลือกเก้านะอืม เราก็เล่นสายเก้านี่แหละ สายเก้าสายเก้า อืม เก้าอ่าเอาทุกตัวเลยเก้าอ่ะชอบเก้า ใครจะลูดก็ได้ ลูดก็ได้ ระวังเก้าสี่เลยนะ <coughs> เผื่อมันมา อืม เก้าสี่เผื่อมันมานะ กันกันไว้ใครมีเลขเด็ดอะไรเลขเด่นอะไรก็มาเลือกตามนี้แหละ ได้ห้ามาก็เก้าห้าศูนย์ห้า ได้สองมาก็เก้าสองศูนย์สองแปดสองอะไรเงี้ยก็เลือกเลือกไป ประมาณนี้อ่าแล้วฝั่งทางนี้เราจะเลือกอะไรคะเนี่ย ขอเลือก หนึ่งสองสามแล้วกันอ่าหนึ่งสองสาม อืม อืมหนึ่งสองสาม ก็จะเลือกนะ แต่เน้นเก้านะครับเน้นเก้านะ เน้นเก้า เน้นเก้าประมาณนี้อ่า คราวนี้ก็รอผลรอผลเช้าประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะเก้าโมงครึ่งใช่ไหม เก้าโมงครึ่งนะผลออกมานะ นิเคอิเช้าอ่า ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม ที่ติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยอ่าฝากเขาหน่อย อืมประมาณนี้ใครหาไม่เจอก็พิมพ์เข้าว่า vip tammada นะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อืมช่วงเช้าก็มีความสุขกับนิเคอิเช้านะครับ รับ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 อย่างเดียวนะอ่าใจเย็นๆแล้วก็ถ้าใครดวงไอ้ถ้าใครอารมณ์ไม่ดีนี่ ให้หลีกเลี่ยงนะอย่าซื้อเลย รอรอบอื่นหรือไม่งั้นใจท่านเย็นสนิทแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่ก็ได้อย่าซื้อในขณะอย่าลงทุนในขณะที่หงุดหงิดโมโห โมโหด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาเราโมโหเนี่ยสังเกตดูหน้าผากเราจะตึงเครียดเลยจะไม่ผ่อนคลายอ่ะมันจะตึงเครียดคือโงเ่เฮงจะเปลี่ยนเลยว่างั้นเถอะพูดง่ายๆลงทุนในขณะนั้นโงเ่เฮงเปลี่ยนอย่าอย่าอย่าลงทุน ให้ไปทำอย่างอื่นก่อนถ้ามีเวลาเหลือหรืออะไรเงี้ยก็ค่อยกลับมาลงทุนนะครับ อืมแต่ถ้าเวลาไม่พอหรืออะไรอย่ารีบเร่งให้คิดในใจว่าโอ้รอบบ่ายก็มีโอ้พรุ่งนี้ก็มีอะไรอะไรเงี้ยให้คิดแบบคิดบวกไปช่างมันถึง ให้คิดในใจว่าเก็บทุนเราไว้เก็บทุนเราไว้ เงินเรา อย่าให้เขาเอาไปอะไรเงี้ยอืม ประมาณนี้ พูดไปก็เห็นแก่ตัวนะ เงินเราอย่าให้เขาเอาไปว่างั้นแหละ <laughs> ไอ้ที่ตัวเองอยากได้ของเขาอะไรอ่าก็เป็นธรรมดาเราลงทุนนะเราก็ต้อง เอาธรรมดาแล้วแหละอ่าสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ